สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ย เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของคุณสมบัติเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งนะครับ ซึ่งกกต.เนี่ยนะครับเขาได้มีการออกระเบียบฉบับใหม่ และก็มีการแก้ไขคุณสมบัติของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ย ตามระเบียบ คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 เนี่ยเขาได้กำหนดเอาไว้ในข้อ 52 นะเรามาดูของเดิมกันก่อนนะครับ ของเดิมเนี่ย เขาบอกว่าก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 20 วัน ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งท้องถิ่น โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรงนี้นะครับ แต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง วรรคที่2เนี่ยในกรณีที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามข้อ 51 ไม่เพียงพอที่เลือกตั้งละ2คน ก็คือตามข้อ 51 เนี่ยเขาให้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้งละ2คนที่เลือกตั้งละ2คนเนี่ยนะครับ โดยจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นข้าราชการหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ2คน แต่ถ้าไม่เพียงพอที่เลือกตั้งละ2คนเนี่ย ก็ให้แต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ประจำที่เลือกตั้งเพิ่มเติมให้ครบตามจำนวน ทั้งนี้เนี่ยในการเลือกตั้งแต่ละแห่งจะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างน้อย1คน ก็หมายความว่าเขากำหนดให้เราแต่งตั้ง2คนก่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ แต่ถ้าไม่เพียงพอเนี่ยก็อาจจะ แต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้ามา1คนก็ได้มาเป็นผู้รักษาความปลอดภัย แต่จะต้องมีตำรวจหรือข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างน้อย1คนก็หมายความว่าแต่ละหน่วยต้องมีอย่างน้อย1คนเนี่ยที่เป็นข้าราชการเป็นตำรวจหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้ามา เพิ่ม1คนรวมเป็น2คนนั่นเองนะครับ นี่คือฉบับเดิมนะครับ ส่วนในฉบับใหม่เนี่ยกกต.ได้ออกระเบียบฉบับที่5 พ.ศ. 2568 นะครับ โดยเขาได้ยกเลิกความในวรรค2ของข้อ 52 ของระเบียบปี 2562 และให้ใช้ความต่อไปนี้ ก็คือกรณีที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่เพียงพอที่เลือกตั้งละ2คน ให้แต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งมิได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงของผู้สมัครเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งเพิ่มเติมให้ครบจำนวน ทั้งนี้ในที่เลือกตั้งแต่ละแห่งต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอย่างน้อย1คน แตกต่างกันตรงไหน แตกต่างกันตรงที่ ตรงนี้เขาห้ามนะครับ เขาห้าม ผู้ที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่ง เป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้ นะห้ามแต่งตั้ง ผู้ที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงนะมาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ซึ่งเดิมเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดห้ามเอาไว้ใช่ไหมครับ เดิมเนี่ยเขาบอกว่า ให้แต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ประจำที่ เลือกตั้งเพิ่มเติม ก็หมายความว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามคนที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงใช่ไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยเขาออกระเบียบฉบับนี้มาเนี่ยเพื่อป้องกันปัญหา ป้องกันปัญหาอาจจะเกิดมองว่าอาจจะไม่เป็นธรรมหรือไม่เป็นกลาง ในการปฏิบัติหน้าที่เขาจึงได้เพิ่ม นะได้ยกเลิกข้อความในวรรคสองและแก้ไขใหม่ก็คือ การจะแต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ย เพิ่มเติมเนี่ยจะต้องไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียง ของผู้สมัคร จะต้องไม่เป็นผู้ช่วยหาเสียงของผู้สมัคร จึงจะ สามารถแต่งตั้งมาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้นั่นเองนี่คือฉบับใหม่ที่แก้ไขคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งนะครับ เพราะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือว่า เขาให้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยที่ละ2คนนะครับ โดยจะต้องเป็นตำรวจ เป็นข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยหน่วยละ2คนแต่ถ้าไม่เพียงพอเนี่ยจะต้อง อย่างน้อยจะต้องมี1คนเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็สามารถแต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาเพิ่มขึ้นอีกได้ โดยจะต้องผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจะต้องไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงนั่นเองนะครับ